สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องวันนี้นะคะ เปลี่ยนมาเป็นแกะซองแทนนะ มากับ popbean Happy New Year นะคะ ถือว่าเป็น collection ที่ซุปเปอร์จิ๋วที่สุดแล้วนะ ที่เรามีนะ เซตนี้ซื้อมาเพราะอยากลองล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูด้วยเผื่อใครคิดว่าอยากจะซื้อนะคะ เราก็มาลองดูพร้อมๆกันเลยนะ ตัวแรกเป็นสเกลแพนด้านะคะ ถึงตัวเล็กแต่ก็ทำเนี้ยบนะ ไม่มีสีอะไรเปื้อนนะคะ ถัดมาเป็นฮาซิปูปูนะ ใส่หมวกน่ารักจังเลยค่ะตัวนี้ หูแหลมนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เปิดแบบรัวๆเลยนะ มีทั้งหมด 13 ตัวนะคะ เซตนี้นะ ถัดมาเป็นน้องมอลลี่นะคะ ใส่หมวกเหมือน artist เลยนะ ดีมูนะคะ ตัวนี้หน้าเขาสีจางมากเลยนะ มองตาแทบไม่เห็นนะ ดีมูมาแบบใส่แต่กางเกงนะเนี่ย ต่อมาเป็นลาบูบูนะคะ หลับตาปีฟันคมเหมือนเดิมนะคะ อุ๊ย ตัวเขาเป็น texture แบบให้เห็นเหมือนเป็นลายขนน่ะ อันนี้แตกต่างนะคะ ถัดมาเป็นน้อง เข้าใจว่าเป็นน้องบันนี่นะ เป็นน้องกระต่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องดีมูอีกหนึ่งคนนะ คราวนี้ก็เป็นตัวผมแดงกางเกงแดงนะคะ แต่หน้าตาเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นปักกี้นะคะ จมูกสามเหลี่ยม แต่งชุดเป็นยูนิคอร์นไหม อันนี้รู้สึกตัวไฮไลท์สุดในเซตนะคะ เป็นน้องมอลลี่ใส่มังกุฎนะคะ ตัวทองมาเลยนะ แล้วก็น้องสเกลแพนด้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสีแดงผมทองนะคะ เหมือนหน้าตาเขาก็เหมือนเดิมนะ แค่เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็น้องปักกี้อีกหนึ่งคนนะคะ คนนี้เขาหมวกเขาเป็นเหมือนเป็นดาวเคราะห์นะ น้องสวิตบีนที่เพิ่งแกะเซตของจิ๋วไปนะคะ อันนี้จิ๋วกว่า ใส่ชุดทองหมวกทองมาเลย ก็มีบางตัวนะคะที่มีตัวเดียวบางตัวก็มี2ตัวนะในเซต โอ้อันนี้ตัวสีแปลกนะคะ ลาบูบูอีกหนึ่งตัวนะเฮ้ยตัวนี้หน้าไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะ อันนี้ลืมตานะคะ แต่ฟันคมเหมือนเดิม แล้วก็มี texture เหมือนขนนะ ตัวสีออก pink gold อะใช่ไหม เนี่ยหน้าตาเปลี่ยนเป็นคู่เดียวที่หน้าไม่เหมือน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตัวหนึ่งมีหางอีกตัวหนึ่งไม่มีหาง ไอเนี่ยมี หรือว่า ตัวหนึ่งคือไอตัวซิโมโม่ป่ะที่มีหางอะค่ะอีกตัวหนึ่งคือลาบูบูไหม แกะครบถ้วนทั้ง13ตัวแล้วนะคะ เด็กๆเจี๊ยวจ้าวกันมากเลยนะตอนนี้ ความเห็นส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าเซตก่อนหน้าที่เขาเคยออกมา น่าจะดูน่ารักกว่านะคะ เพราะแล้วก็ตัวเหมือนก็มีหลากหลายกว่าด้วย อย่างมีโยกิมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยมีตัวซ้ำอ่ะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดคะ 3อันดับแรกนะ เลือกยากเหมือนกันนะ อันดับ ที่1นะคะ เราชอบ ฮาซิปูปูนะ น่ารักดีค่ะ อันดับ2เป็นสกาวแพนด้าตัวนี้นะคะ แล้วก็มอลลี่ใส่มงกุฎนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าจะสนับสนุนช่องกดได้ที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะจัดยังไงฝากวางแบบนี้ไปก่อนยาวๆเลย